สวัสดีครับนะครับ วันนี้พามาดูแม่เบอร์หนึ่งนะครับ แม่เบอร์หนึ่งของเรานะครับ ที่พี่ สั่งจองไข่ไว้นะครับ วันนี้มาตรวจสภาพนะครับ ว่าได้กี่ฟองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ส่งให้เลยนะครับ ได้เก้าฟองนะครับ น่าจะสุดแล้วแหละนะครับ แม่นี้สวยมากครับพี่ เรื่องโซโล่ไว้ใจแม่นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ผมก็นำลูกสาวแม่นี้นะครับทำสายทำ แนวตลอดนะครับ สวยครับสวยไม่ต้องห่วง ใหญ่บึกบึกนะครับ โอเคครับ ใหญ่โครงสร้างนะครับ ให้ดูเต็มๆพี่ สุดๆก็อันนี้ไข่ครับ น่าจะได้เท่านี้ครับเก้าฟองนะครับพี่ โอเคครับผมขอบคุณครับ